สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY หลังจากคลิปที่แล้วผมได้อธิบายถึงหลักการทำงานของเครื่องขยายเสียง โดยยกตัวอย่างเป็น ไอ ซี am plifier เมื่อจำแนกแยกย่อยของเจ้าตัว ไอ ซี ก็จะพบว่ามีอยู่ด้วยกันหลายแบรนด์หลายชนิด หลายผู้ผลิต แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าขาทั้งหลายเหล่านี้ทำงานอย่างไร เพราะถ้าหากเพื่อนๆซื้อ ไอ ซี มาจากร้านค้าส่วนใหญ่ร้อยทั้งร้อยเขาไม่แถมเอกสารมาให้ใช่ไหมครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายวิธีอ่านเอกสารคุณสมบัติของ ไอ ซี ว่าตัวมันทำอะไรได้บ้าง โดยก่อนอื่นให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Google พิมพ์หมายเลข ไอ ซี ตามด้วย Datasheet และกดค้นหาครับ ใช่แล้วครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูคุณสมบัติของมันจากในอินเทอร์เน็ต เมื่อคลิกเข้าไปก็จะพบในส่วนของเอกสาร มันก็จะบอกรายละเอียดต่างๆ ให้เราทั้งหมด เมื่อเลื่อนเมาส์ลงมาก็จะเจอในส่วนคุณสมบัติของมัน โดย ไอ ซี ตัวนี้รับแหล่งจ่ายไฟตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด ไปจนถึง เก้า โวลต์ มีค่าความผิดเพี้ยนต่ำ กินกระแสต่ำ และสามารถต่อแบบ bridge และสเตอริโอได้ ก็คือขยายได้ทั้ง หนึ่ง สัญญาณและ สอง สัญญาณไปพร้อมๆกัน เพื่อนๆก็เลือกเอานะครับว่าต้องการขยายเสียงแบบไหน ส่วน block diagram เพื่อนๆก็ดูตัวเลขต่างๆว่ามันเชื่อมต่อกันยังไง อย่างเช่นวงจรซ้ายมือของผมนี้ ขาที่ สอง เป็นไฟเข้า ขาที่ หนึ่ง และ สาม เป็น output ขาที่ สี่ เป็นกาว ขาที่ หก และ เจ็ด เป็น input ส่วนขา ห้า และขา แปด ถ้าเป็นระบบสเตอริโอก็จับลงกาวได้เลย ถ้าเป็นแบบ bridge ก็ใส่ C coupling เข้าไป ให้มันขยายสัญญาณต่อ เลื่อนลงมาก็จะเจอกับหัวข้อ Absolute Maximum Rating ก็คือค่าอันดับสูงสุดที่ ไอ ซี มันจะรับได้แน่นอน รับได้ชัวร์อะไรประมาณนี้นะครับ หัวข้อย่อยก็จะมี Supply Voltage ก็คือการจ่ายแรงดันสูงสุดที่มันรับได้ก็คือ สิบเอ็ด โวลต์ Output Peak Current ก็คือกระแสที่ขาออกมากที่สุด หนึ่ง แอมป์ Power Dissipation ก็คือพลังงานที่สูญเสียเมื่อเทียบกับอุณหภูมิ Operating Temperature ก็คืออุณหภูมิในการทำงาน Storage Temperature อุณหภูมิการรักษา ลงมาก็จะเป็นหัวข้อ Electrical Characteristic ก็เป็นลักษณะไฟฟ้าทั่วไป ส่วนสำคัญก็จะมี Operating Supply Voltage นะครับ ก็คือแรงดันไฟฟ้าที่ใช้งานต่ำสุดก็คือ หนึ่งจุดแปด โวลต์ สูงสุดก็คือ เก้า โวลต์ และก็ Output Power ก็คือกำลังขับ ถ้าเป็นแบบสเตอริโอไฟเข้า หก โวลต์ ลำโพง สี่ โอห์ม ก็จะได้กำลังขับต่ำสุด ศูนย์จุดสี่ วัตต์ กำลังขับทั่วไปอยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้า วัตต์ แต่ถ้าเป็นแบบ bridge ไฟเข้า หก โวลต์ ลำโพง สี่ โอห์ม ก็จะได้กำลังขับต่ำสุด ศูนย์จุดเก้า วัตต์ กำลังขับทั่วไป หนึ่งจุดห้า วัตต์ สังเกตว่าแบบ bridge จะได้วัตต์เยอะกว่านะครับ ในส่วนนี้ก็จะประมาณนี้ครับ เมื่อเพื่อนๆเลื่อนลงมาก็จะเห็นลายวงจร โดยมีวิธีต่อแบบสำเร็จรูปให้เสร็จสรรพบอกหมดทุกอย่างครับ ว่าใช้ C กี่ตัว R กี่ตัว ยกตัวอย่างวงจรสเตอริโอตัวนี้ ต้องการ capacitor อยู่ที่ เจ็ด ตัว โดยเพื่อนๆหาค่ามาใส่ให้ตรงดังรูป ก็คือใช้ หนึ่งร้อย ไมโคร สาม ตัว สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโคร สอง ตัว ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครอีก สอง ตัว ส่วนตัว R จะใช้ สี่ ตัว สิบ กิโลโอห์ม สอง ตัว สี่จุดเจ็ด โอห์ม อีก สอง ตัว วงจรนี้ก็ประมาณนี้ครับ เมื่อเพื่อนๆเลื่อนลงมาอีก รูปนี้ก็จะเป็นเหมือนสถาปัตยกรรมของมัน ว่าข้างในวงจรประกอบด้วยอะไรบ้าง เพื่อนๆก็จะเห็นข้างในจะมีเจ้าตัวทรานซิสเตอร์ ไดโอด ตัว C ตัว R ต่างๆ เยอะแยะเต็มไปหมด พอเลื่อนลงมาอีก ก็จะเจออัตราการกินกระแสในสภาวะปกติของมัน อย่างเช่น แรงดันไฟฟ้าประมาณ หนึ่ง โวลต์กว่าๆจะกินกระแสอยู่ที่ สาม มิลลิแอมป์ส่วนแรงดันตั้งแต่ประมาณ เก้า โวลต์ขึ้นไป จะกินกระแสนิ่งๆ ไม่เพิ่มไม่ลดประมาณ เจ็ด มิลลิแอมป์ขวามือก็จะเป็นค่าความถี่เดซิเบลต่างๆ เมื่อเปรียบเทียบกับคาปาซิเตอร์ เห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนๆค้นหาเอกสารเจอ เราก็จะทราบวิธีต่อขาต่างๆ ได้ถูกต้อง รวมไปถึงได้รู้หน้าที่และประสิทธิภาพการทำงานของมัน ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากที่เราจำเป็นต้องรู้ แต่เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องอ่านเอกสารและรายละเอียดทั้งหมดของมันนะครับ เพราะมันจะเสียเวลา อ่านในส่วนที่สำคัญที่เราจำเป็นต้องใช้ก็พอ จบแล้วครับใน อี พี ที่สอง ของการอ่านเอกสาร ไอ ซี ภาคขยาย ถ้าเพื่อนๆมีคำถามสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ